เข้าใจแล้วบอดไม่เข้าใจเหรอ
ว่าวัยรุ่นนะ
เข้าใจเข้าใจ
ปวดแล้วเอมี่กลัวมากเลยนะอย่างนี้เลย
ปีสองศูนย์สองห้าเนี่ย เอมี่ก็ได้ทำอะไรแบบ
เนี่ย
หลาย ๆ อย่าง
ขาต้องแข็งแรงมากอ่ะ
คือ คนเดินแบบอะน่าจะออกหยิ่งๆหน่อยวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดธันวา
สามสิบเอ็ดธันวากำลังจะเข้าดาวน์ในอีกไม่กี่ชั่วโมง
อ้าวแล้วไม่ไปไหนเลยมาทำอาหารกันตรงเนี้ยอินดี้มากเลยนะเรา
ไม่ได้ไปไหนไปพรุ่งนี้
ไปพวกนี้อ๋อ ไม่ชอบแย่งอะไรกับใครอะครับ
ไปพรุ่งนี้ วันนี้น่าจะคนแน่น
เฮ้ยอย่าแย่งของเขาไว้
วันนี้ก็ส่งท้ายปีเก่าแล้ว มีเหตุการณ์อะไรที่แบบเจ๋งๆมาของน้องเอมี่สำหรับน้องเอมี่ปีนี้ที่แบบภูมิใจภูมิใจ
ของ ของเอมี่น่าจะมีหลายอย่างไหม ใช่ไหมคะ
ที่มีทำไอคอน TikTok มาเอา
โอ
อ๋อ
้
follower ขึ้นไว
เปิดหลาย ๆ คนไม่รู้ว่าทำไมเด็กๆอ่ะ account จะปลิวกันเวลานั้น อายุไม่ถึงอ่ะ
อ่า อายุไม่ถึง
อายุต้องถึง อายุต้องถึงพอน้องเอมี่อายุถึงแล้วก็เลยบอกว่าฉันมีอิสระ
ใช่
เพราะว่าได้ทุกแพลตฟอร์มมัน
ใช่ใช่ใช่
อ่าทุกแพลตฟอร์มมันได้หมดเลยพออายุสิบสองแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็คือ
ไม่กล้าถือกันเลย
มีอีกช่องหนึ่งเอมี่เขาก็อยากจะลงอะไรก็ต้องถามป๊าป๊ามามาตลอดใช่ไหมคะ
ต้องถาม
อืม
และที่สำคัญเวลาจะโพสอะไรลง เป็นเป็นเธอโพสต์
ใช่
คนเดียวเพราะลูกอายุไม่ถึง
อืมเห็น เห็นอย่างนี้นะ มี account ตอนอายุสิบเอ็ดมี account IG แสนกว่า follower แต่ account ปลิวอายุไม่ถึง
อายุไม่ถึง
ตอนนี้อายุอายุสิบสามเปิดใหม่แล้วใช่ไหม
เสียดาย
เปิดใหม่แล้ว
ใช่ เพราะตอนนั้นเราไม่รู้แบบ
แต่ตอนนี้ตอนนี้ก็ไต่ขึ้นมาใหม่ตอนนี้เท่าไหร่สามหมื่นห้าป่ะ
ใช่ เริ่มเล่นเมื่อไม่นานมานี้เอง
โพสต์ทุกวันป่ะอะ
อย่าทุกวัน
ไม่เคยหยุดนะโพสต์ทุกวันไม่เคยหยุดเลย
ไม่เคยหยุด
ทุกวันไม่เคยหยุดค่ะ
พอเล่นอันนี้ อันนี้เมนูแม่เหรอครับ
อุ้ยเยอะเกินไป ผิดสูตร เพราะว่าอันนี้มันผัดขิงไง
มัน ผัดขิงก็คือ น้ำมันหอยหนึ่งส่วน แล้วก็ซีอิ๊วดำสองส่วนครับ
สีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วซีเอ้ยไม่ใช่ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวสองส่วน
ก็จริงอะว่าสีมันดำ
เออ สงสัยมานานว่าทำไมเรียกซีอิ๊วขาว
ปะปามโธ่เมื่อกี้เขาใส่น้ำมันหอยเยอะเกินไปจะเค็มปะ
ปีสองศูนย์สองห้าเนี่ย เอมี่ก็ได้ทำอะไรแบบหลาย
อ่า
ๆ อย่างเนาะก็มีเดินแบบ
ใช่พอเข้าสู่วัยเป็นสาวไง ก็คือได้ลองอะไรหลาย
เออ
ๆ อย่าง ก่อนหน้านี้ยังมีความเป็นเด็กอยู่ ยังไม่มีความเป็นวัยรุ่นเลยก็ ลูกก็รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากลองอะไรใหม่ ๆ แต่พอเริ่มเป็นวัยรุ่นก็มีการแบบบอกเธอ บอกป๊าป๊าบอกมามาว่าอยากลองอันนู้นอันนี้นะ
ปีนี้เดินเดินแบบหลายหลายคอร์สเลยนะ หลายรายการเลย แต่น้องเอมี่อ่ะคนคนดูอ่ะเขาจะคอมเมนต์ว่าเอมี่เหมาะกับการเดินแบบมากกว่าเต้นเยอะเลย
อ่า อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่ด้วยบุคลิกน้องอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องก็จะเป็นคนแบบ สดใสแต่ก็ยัง
แป๊บนึงขอ
อ่า
นิ่ง ๆ อยู่บ้าง
ขอเช็ดน้ำขอเช็ดน้ำมูกเพราะไอ
เกิดอะไรขึ้นลง อ๋อโอเคโอเค
แต่แต่เต้นอ่ะ มันต้องแบบว่าเขาเรียกว่ามันต้องแบบ
อ่า
energetic หนัก
ใช
แต่น้อง่เอมี่เขาก็จะเป็นแนว
แต่เดินแบบก็คือเดินแบบก็ต้องก็ต้องแบบ ก็ต้องกระฉับกระเฉงเหมือนกันแต่ว่าจะมีความนิ่งมากกว่า
ต้องกระฉับกระเฉงเหมือนกัน
ขาต้องแข็งแรงมากอ่ะ
คือ คนเดินแบบอะน่าจะออกหยิ่งๆหน่อย
เป็นบุคลิกเหรอคะอ่า
อ่าทีนี้เต้นอะมันต้อง
เป็นเป็นธรรมชาติค่ะ
มันต้องยิ้ม มันต้องยิ้มเก่งน้องเอมี่ยิ้มให้ดูสิ
ใช่ต้องยิ้มเก่ง แต่นี่กลายเป็นยิ้มไปยิ้มมากลายเป็นหน้าแบบ
เอา หน้าเหวอแทน
หน้าหัวแดงป๊าป๊านี่ยังไม่ได้ใส่ขิงเลยรสซ้ำเพราะว่าอะไรอ่ะ
กระเทียมคือ garlic หรือ onion
ใช่ใช่กาลิก
garlic อ๋อ
garlic ค่ะเฮ้ยทำไมอัน
หัวหอม
อ๋อหัวหอม
นี้ น้ำตาลดูชื้นจังเลย ขอซ่องใหม่ แต่เอมี่เขาชอบทำอาหารนะคะ
แต่เรียนเดินแบบครั้งแรกเนี่ยน้องเอมี่รู้สึกตื่นเต้นไหมครับเพราะว่าเป็นเด็กสุดในคลาสเลย
ใช่เหรอ เด็กสุดเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีเด็กกว่านี้
มีมีเด็กกว่านี้หน่อยนึง
นี่เหรอ มีคนเดียวเปล่ามีคนเดียว
สอง
แต่
คอร์สแรกนะคอร์สแรก
คอร์สแรกคอร์สแรกคอร์สแรกในชีวิตเลยค่ะ
สองคน
คอร์สแรกในชีวิตเลย
อ๋อ
ยังไม่ได้ใส่ขิงเลยนะจะมาโทษขิงเขาไม่ได้นะ
ปีเนี้ยน้องเอมี่ได้ทำอะไรหลายอย่าง มีเรื่องขึ้นรถไฟเหาะไม่อั้นที่ยูนิเวอร์แซลสิงคโปร์ขึ้นทุกเครื่อง
โอ้โห เกือบเกือบ
เกือบทุกเครื่องก็คือไม่เล่นเครื่องยากสุดแค่เครื่องเดียว
ไม่เล่นเครื่องยากสุด
แต่ขึ้นเกือบทุกเครื่อง
เราเล่นมินเนี่ยน
มีเนี่ยนี่ชอบมากสองรอบเลย
เอ่อ แล้วก็
มี
ไปสองวันเล่นสองวัน
ใช่
แต่เครื่องอะไรที่กลัวที่สุด
แต่ว่า ออก canopy
เราฝังใจมากเลย canopy แบบเรา
ฮะ
เอมี่กลัว
เข็ดตลอดชีวิตเลยอะ
ถ้าเป็นมี่นะเอมี่กลัวเอถั่วที่มันแรงอ่ะมัน
แล้ว Enchanted ล่ะฮะ Enchanted นี่ยังเฉยๆใช่ไหมมาว่าถั่วนี่อืมเหมือนจะน่ารักสุดนะเราบอกเลยนะว่าชีวิตนี้เราจะไม่มีการขึ้นแบบสไตล์
แรง
canopy กันแล้วคือเครื่องเล่นเขาแบบ
อ๋อแม่ไม่เล่นกับพ่อเหรอปีหน้า ปีหน้าพ่อ
เครื่องเล่นเขาแบบ safe มากนะคือเรากลัว
มามารู้ไหมว่าเครื่องไหนน่ารักสุด
เครื่องไหน
แต่เอลโม่พ่อก็ชอบนะแต่ว่าถ้าเล่นตอนกลางคืนอ่ะ
safe ป่ะคะ
ไม่มีคนอ่ะ มันก็ดูขนลุกนะ
น่ะทุ่มคือแต่ตอนนั้นเราเล่นช่วงบ่าย
ใช่เลยช่วงนะถ้าเล่นช่วงทุ่มครึ่งจะร้อน
แล้วแบบไปสิงคโปร์สี่วันสามคืนคืออยู่ยูนิเวอร์แซลสองวันเลย
แล้วแม่ก็รู้ว่า
รอบนี้บอกลูกว่าถ้าไปอ่ะขอยูนิเวอร์แซลวันเดียวนะคะอีกวันเดียวจะขอเที่ยวแบบ
วันเดียว อืม
ตรง ในเมืองปะเขาเรียกว่าในเมืองไหม
ก็คือว่า ไอ้รอบเนี้ยเรามาเล่นทั้งสองสองวันติดเพราะว่าอะไรเพราะเออเวลาคนถามว่าเออไปสิงคโปร์รอบนี้ทำแล้วแบบเอออยู่ยูนิเวอร์แซลตลอดเลยครับ
ยูนิเวอร์แซลตลอดเลยงง
คนเขาก็งงว่าเออบ้านบ้านนี้เป็นแต่เราก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะแม่ตอนก่อนลูกเกิดที่เราไปโตเกียวดิสนีย์แลนด์เราอยู่ในดิสนีย์แลนด์ห้าวัน
งง ก็ ถึงไหมสี่หรือห้าวันไม่แน่ใจอ่ะแต่นานนานนานอยู่
ห้าวัน ห้าวัน ดิสนีย์แลนด์สามวันดิสนีย์ซีสองวัน
เออ
ดูคลั่งมากเลยเครื่องเล่นแต่ตอนนั้นหมามาเขายังไม่ค่อยชอบเล่นแต่ว่ากินบรรยากาศไม่เวอร์มาก
ไม่ได้เหมือนไปยูนิเวอร์แซลครั้งล่าสุดที่แบบ
หมามาเขาเล่นเพื่อลูกครับเขาสู้เพื่อลูกเขาเห็นแบบ
เล่นเล่นแบบ ตอนนี้คือเล่นเพื่อลูก
แต่ตอนนี้เข็ดแล้วครับ ก็คือแบบฉันพาลูกขึ้นรอบเดียวฉันไม่เอาแล้ว
แล้วบอกว่า canopy ก่อนขึ้นน่ะ
อืม
อยู่แค่ประมาณไม่กี่คิวอะ
ยังฮาตอนที่บอก
มาม้าบอกเลยว่า แล้วลูกเขาน่ารักมากเลย canopy ใช่ป่ะพอใกล้ถึงคิวอะแล้วมันจะ
อ่า
มามา
นึกออกป่ะว่ามันจะเป็นเครื่องห้อยขา
อ่าใช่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 
แล้วเวลาที่คนเขานั่งเสร็จแล้วเขา check up ว่าตรงเนี้ยล็อกเรียบร้อยแล้ว safety โอเค
อืม
เยี่ยมแล้วอะมันจะมีเหมือนแบบที่วางตรงพื้นป่ะที่มันจะแบบลดระดับลง
อ๋อใช่ใช่รอบหน้าไม่เอาเหรอ เดี๋ยวเนี่ยพ่อพ่อ
อืมไม่เอา
ก็
เตรียมกล้อง GoPro จะเก็บเอาไว้
เอมี่ตอนที่หมา
ไม่เอาไม่เอา
ที่หมากลัวแล้วมันบอกมามาเอมี่กลัว
ลูกบอกว่า เราบอกลูกว่าอะไรรู้ป่ะตอนที่ขึ้นไปนั่งแล้วนะ
อืม
เราแบบเขาเอานี้มาแบบ ล็อกตัวแล้วอะเอมี่ค่ะมามากลัวจังเลย ลูกบอกเลยว่าเอมี่กลัวมากเลยนะอย่างนี้เลย
เรามาหน้าเสียเลยตอนที่บอกไม่กลัว
น่าเสียวมาก
แบบฉันต้องฉันต้องไม่กลัวเพื่อลูก
แต่ป๊าป๊าแต่ป๊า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 ไม่กลัวเลยนะเพราะ canopy เขาเป็นนั่งแบบ
พ่อไม่กลัว
แต่นี่บานั่ง
สองสองป๊าป๊านั่งสองสองหันหลังชนกันของป๊าป๊านี่เวลาขึ้นแบบอย่างเงี้ย
แต่นี่บานั่งฝรั่งนะ เออ
ขึ้นแบบอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยคือเสี่ยวมากนะเพราะว่าเหมือนตัวมันจะดิ่งลงปะ
อืม ใช่ดิ่งลง แต่แต่พ่อไม่ค่อยกลัวอะไรในโลกเลยนะเพราะพ่อผ่านอะไรที่มันน่ากลัวมาแล้วว่า
canopy แบบน่ากลัวมากอะ
ผ่าน ผ่านชีวิตแบบสุดอับอายไม่อายเหลือมาแล้วอ่ะเราเยอะพ่อ
ป๊าป๊ามีเรื่องเล่าเยอะมากเลย ไม่พออายุแบบ
อายุเยอะมันก็ตามไป
อายุกำลังจะเข้าเลขสี่
ใช่ อายุมันมันประสบการณ์ชีวิตมันเยอะใช่ครับ
อายุเข้าเลขสี่อ่ะประสบการณ์มันก็เยอะตามอายุไปด้วยเนาะเรื่องบางเรื่องที่เจอตั้งแต่อายุยี่สิบกว่ารู้สึกเป็นเรื่องใหญ่ๆแต่พอวัยเนี้ยรู้สึก
โชคโชน เฉยๆมากครับแต่ละเรื่องเวลาน้องเอมี่มาเล่าอะไรปัญหาพ่อจะฟัง
เป็นเรื่อง ไม่แต่เราก็ต้องเข้าใจหัวอกลูกเนาะ
เข้าใจหัวอกอ่ะ
เอาเข้าใจแล้วบอสไม่เข้าใจเหรอ
ว่าวัยรุ่นนะ
เข้าใจเข้าใจ ก็เข้าใจไงเนี่ยก็ปกป้องตลอดเนี่ยขนาดแบบว่าว่า
ป๊าบาแกล้ง
ถ้าได้เมื่อไหร่ช่วยบอกนะคะเพราะว่าเราไม่รู้เลย
ได้ครับตัวนึงนะ กัมมี่นี่เขาเป็นนี่ครับที่มาเสียงน้อยๆ
กัมมี่เขา
ตลกมาก
เขาตุ๊กตาตัวไหนอะตัวใหม่หรือตัวเก่า
ไม
ตัวใหม่
ตัวใหม่เหรอ
่ต้องบอกว่ากัมมี่เหตุผลที่เลี้ยงเขาเริ่มต้นเลยก็คือป๊าป๊าเป็นคนอยากได้ก่อนค่ะ
อ๋อว่าอยากได้ครับกัมมี่
ใช่ป้าอยากได้ป้ารักเขาที่สุด
โอ้แต่กัมมี่ตอนอยู่ที่ฟาร์มอะซนมากเลยนะไม่ไม่ใช่อะไรนะ ตอนแรกอะพ่อก็ลังเลแม่บอกว่าจะเอาแม่ก็เห็นหน้าเสียเพราะมันดูซนมากแล้วมันเห่ามาก
เราหน้าเสียเล
เรามีบอกแล้วที่มี
ย
แล้ว
บอกว่าไม่อยากได้ตัวอื่น
ไม่ได้มันเสียฟอร์มพ่อเพราะพ่อบอกว่าขอแพงที่สุดในเวลานั้น
ทางโทรศัพท์แล้วไป
แล้ว ทางโทรศัพท์ แล้วพ่อก็บอกว่าเขาก็เสนอตัวนี้มาเขาบอกว่าลูกแชมป์ตัวละแสนห้า
อ่า
แสนห้าแล้วด้วยศักดิ์ศรีอ่ะศักดิ์ศรีพ่อโอมันในตอนนั้นอ่ะที่เป็น stream เกมอ่ะเด็ก
อ่า
ๆเขาก็รู้จักเยอะอ่ะในเวลานั้นนะเขาก็แล้วถ้าพ่อบอกว่าไม่เอาอ่ะเขาก็บอกว่าเอา
เสียหน้าใช่ไหม
เสียหน้าอีกทีเดี๋ยวก็บอกว่าพ่อไม่มีตังค์เลยแล้วตอนแรกมามาถามว่าอยากได้แพงสุดทำไม
ทั้งที่เราแบบเราเขวแล้วอะได้เขวเพราะว่าอะไรนะ
แต่
เขวเพราะว่าเขาเขาดูซนซนมาก
ซน แต่ตอนแต่พอโตขึ้นเขาก็เป็นผู้เป็นคนขึ้นไงน่ารัก
ตอนตอนนี้น่ารักไปเลย
ตอนนั้นรักไปเลย
ตอนนี้น่ารักไป
ยืนยันความน่ารักได้ แต่ตอนนั้นก็เขวมากเพราะว่ามันซนแต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีพ่อพ่อคิดนะ
ซน
ไม่ใช่ว่าพ่อไปคิดว่าเฮ้ยเอามามันปวดเราแน่ๆเลยซนแน่ๆเห่าทั้งวันแน่
แล้วเอามาปีแรกคืออะไร ได้ดั่งใจมาก
ได้ดั่งใจ
สมใจอยากเลยว่าเธอบอกว่าเธออยากเลี้ยงปอมมาทั้งชีวิต
ความซนของปอมเนี่ยอยู่กับมีตัวเดียว
ใช่ปะพวกเรากินเมนูง่ายๆกันเนาะเอาจริง
วันนี้ลืมเอาตุ๊กตาราตาตุยมา
ไม่เป็นไรค่ะ คิดถึงเขาเหรอ
แต่แต่คนเขาก็งงๆนะว่าเฮ้ยบ้านนี้บางทีดูแบบว่าเฮ้ยใช้ชีวิตแบบเต็มที่แต่วันที่สามเอ็ดอยู่บ้านเว้ย
โอ้ใช่เป็นอย่างเงี้ยทุกปีเลยนะ
เออ คนเขาจะงงอะนะ
เป็นเงี้ยทุกปีเลยแต่ไหนแต่
ไม่ว่า
ทุกวัน
ไรเลย
ไม่ว่าอยู่ที่ไหนแพลตฟอร์มไหนเขาก็จะงงว่าบ้านนี้เอาจริงเหรอว่า
ไม่ ไม่เคยไปเที่ยวช่วงเทศกาล คือจริงๆอ่ะช่วงเทศกาลเป็นช่วงที่แบบเที่ยวเราสนุกมาก เพราะว่าคนเยอะคึกคืน
อืม
ไปที่ไหนก็มีแต่ความสดชื่นปะแต่คือแบบ
อืม หลังวันที่สามไปแล้ว
ใช่ใช่ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าไป
ไปกุมภา
ประมาณไปไม่เชียงใหม่ก่อน
เชียงใหม่ก่อน
เชียงใหม่ก่อน
แล้วก็ไป
แล้วก็กลับมาจากเชียงใหม่ได้สองอาทิตย์ก็ไปสิงคโปร์ต่อ ช่วงเที่ยวก็แบบเที่ยวเที่ยวเนาะแต่ช่วงไม่เที่ยวคือไม่เที่ยวเลยจ้ะ
เที่ยว เออไม่เที่ยวเลย อันนี้เมนูโปรดของแม่เขาเลยนะ
เมนูโปรดของเรา ส่วนลูกก็คือกินตามเรา
พิซซ่ามาอย่างเนี่ยวันนี้สั่งที่สามเอ็ดโอ้
ยังค่ะ ยังยังยัง
อือ
แต่น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
ยังไม่มา
ใกล้ถึงแล้วอีกสิบเอ็ดนาทีสิบเอ็ดนาที
ค่ะป๊าป๊า อีกแป๊บ อีกแป๊บเดียวใช่ไหมคะอ่าเอมี่ลองชิมให้หมามาหน่อยนะลูกนะ เดี๋ยวหมาเอาจานมาให้นะ ใช้ช้อนกลางนะลูกจ๋าเอมี่คะลูกก็มีกินบ้างนะ แต่เดือนนึงแค่ประมาณสองครั้ง
อ๋อ
แต่ถ้าเมนูกะเพรา
เมนูเขากินนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน บ่อยมาก
อร่อยมาก
ตอนแรกคนคนแรกที่ชอบกะเพรามากที่สุดก็คือเธอ
อ๋อ
แล้วพอเธอชอบกินกะเพราก็คือเรากับลูกก็ติดไปด้วยเลย
ก็คือติดกันหมดเลย
แล้วเวลาไปที่ไหนแบบคิดอะไรไม่ออกก็คือกะเพรากับน้ำมันน้อยเนาะสำคัญต้องน้ำมันน้อยมาม่าก็เลยชอบน้ำมันน้อยตามเอมี่อ๋อเผ็ดเผ็ดเหรอ
กะเพรา
แต่ใส่พริกไม่เยอะนะ
นิดนึง อืมไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
เพราะว่าพริกอันเนี้ยพริกชี้ฟ้ามันไม่ได้เผ็ดนะลูกแต่ว่า มันใส่แล้วสีสวย แล้วก็อร่อยด้วย ใช่ไหมคะ
โอเคอีแม็กหยุด
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ Happy New Year ค่ะ